เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ได้เวลาดูข่าวแล้ว คอมล่มได้ยังไงเนี่ยอ๋อย ดีนะเนี่ยที่ฉันเรียนจบแล้ว ได้เวลาไปดูข่าวแล้ว ติด ขณะนี้นะคะกำลังมีพายุเข้าโปรดกรุณาปิดหน้าต่างล็อกประตูบ้านด้วยนะคะ ข่าวน่าเบื่อแล้ว ติด ฉันอยากได้แหวนสวยๆจัง ต้องออกไปนอกบ้านซะหน่อยแล้ว หลังจากออกจากบ้าน ว้าว แหวนสวยจังเลย เท่าไหร่เนี่ย ต้องถามราคาซะหน่อยแล้ว แหวนอันนี้เท่าไหร่คะ อ๋อ แหวนอันนี้เป็นแหวนนำโชคค่ะ อาจจะแพงหน่อยนะคะ 10,000 บาทค่ะ 10,000ละค่ะอ๋อรอสักครู่นะคะ อ๋อนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไปใส่ที่บ้านดีกว่า หลังจากที่ซื้อของ โอ้ย จะใส่ยังไงล่ะเนี่ย ฉันต้องยกตัวเองขึ้นแล้วก็ ได้แล้ว สวยจังเลย เอ้ย อย่าหลุดสิ ชิ เอาละ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้ว จบแล้วค่ะ